สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นการแสดงตัวอย่างของการทดสอบในหัวข้อที่ 1 แล้วก็หัวข้อที่ 2 ก็คือ ESP32 ที่ทำหน้าที่เป็น Client เนี่ยก็จะมีการรับข้อมูลที่เป็น Holding Register จาก ESP32 Server นะครับ โดย ESP32 ที่เป็น Server เนี่ยเราก็ต่อเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นเข้ามา โดยเราจะล็อกค่าไว้ที่ IP address ลงท้ายด้วย 150 นะครับ แล้วส่วนตัว ESP32 Client ก็ล็อกไว้ที่ 120 นะครับ เมื่อ ESP32 Client เนี่ยรับข้อมูลจาก ESP32 ที่เป็นเซิร์ฟเวอร์แล้ว ก็จะมีการส่งถ่ายข้อมูลไปยัง Modbus RTU RS485 Slave ID หมายเลข 1 ที่อยู่ในตัวเดียวกันกับ ESP32 Client นะครับ อันนี้เราก็จะใช้โค้ด 2 ชุดเข้าไป เพื่อที่จะมีการส่งข้อมูลตัวนี้นะครับ ผ่าน RS485 to TTL module เนี่ยไปยังจอทัชสกรีนของเรา รูปแบบการต่อก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ในส่วนของจอทัชสกรีนนะครับ เราก็จะมีการวาดผังของพื้นที่พื้นที่หนึ่งนะครับ เราก็จะแบ่งเป็น 6 ห้องด้วยกัน โดยห้องที่ 1 ก็คือ Test Room หมายเลข1เนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์อุณหภูมิแล้วก็ความชื้นผ่าน ESP32 ที่เป็นเซิร์ฟเวอร์โดยล็อกค่าไว้ที่ IP address ลงท้ายด้วย 150 นะครับ แล้วส่วนของ Control Center ตัวนี้ อย่างที่ผมอธิบายไปข้างต้นนะครับ ก็จะมี ESP32 ที่เป็น Client นะครับ บวก Modbus RTU Slave แล้วเอาข้อมูลไปแสดงที่จอ Touch Screen
อันนี้ก็จะเป็นจอทัชสกรีนนะครับที่แสดงค่าอุณหภูมิแล้วก็ความชื้น โดยการแสดงผลที่ทัชสกรีนตัวนี้ก็มาจากตัว ESP32 ที่ทำหน้าที่เป็น Slave ID หมายเลข 1 นะครับ พร้อมกันนั้นก็จะมี Modbus TCP/IP ผสมเข้ามาด้วยนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นชุด ESP32 ที่ทำหน้าที่เป็นเซิร์ฟเวอร์แล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์อุณหภูมิแล้วก็ความชื้นเข้ามา
ในส่วนของโค้ดนะครับเพื่อนๆก็ไปศึกษาดูได้เลยนะครับ มันจะเป็นส่วนผสมระหว่าง ESP32 ที่ทำหน้าที่เป็น Client เป็น Modbus TCP/IP ผสมกับ Modbus RTU RS485 ตรงนี้เป็นส่วนที่เพิ่มเติมลงไป ถ้าเพื่อนๆได้ทำการทดสอบในหัวข้อที่ 1 และหัวข้อที่ 2 เนี่ย เพื่อนๆก็จะเริ่มเข้าใจแล้วครับว่าการวางโค้ดเนี่ยมันเป็นลักษณะไหนนะครับ แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็น ESP32 Server นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการรับค่าแทนที่จะเป็น Holding Register แบบที่เราจำลองขึ้นมา ก็จะกลายเป็นการรับค่าจากอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นเข้ามาแทนที่เท่านั้นเอง